ผลกรรมจากการไม่รักษาศีลห้า ชีวิตที่แย่ ก็เพราะเคยทำแบบนี้แหละ ที่ชีวิตเราต้องเจอเรื่องต่างๆในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งเป็นผลกรรม คือผลแห่งการกระทำจากอดีต เมื่อรู้แล้วก็หลีกเลี่ยงกรรมไม่ดี หมั่นทำกรรมดีเพื่อรับผลกรรมที่มี มาดูกันว่า ถ้าไม่รักษาศีลห้า แล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร ผลกรรมที่ทำให้อายุสั้น ในคัมภีร์กล่าวไว้ ว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ ที่ทำให้ชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหด ไม่เอ็นดูเหล่าสัตว์ที่มีชีวิต เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติ วินิบาตนรก ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเกิดเป็นคนที่มีอายุสั้น ผลกรรมที่ทำให้ป่วยบ่อย คนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดิน หรือท่อนไม้ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคมาก ผลกรรมที่ทำให้ผิวไม่สวย คนที่เป็นคนมักโกรธ มากด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคือง พยาบาทมาดร้าย ทำความโกรธความร้าย และความเคร่งเครียดให้ปรากฏ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีผิวพรรณทราม ผลกรรมที่ทำให้ไม่มีคนเคารพสักน้อย คนที่มีใจริษยา ย่อมริษยามุ่งร้าย ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือ การไหว้และการบูชาของคนอื่น เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลังจะเป็นคนมีศักดาน้อย ผลกรรมที่ทำให้มีทรัพย์สมบัติน้อย คนที่ไม่เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้ายาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีโภคะน้อย ผลกรรมที่ทำให้เกิดในตระกูลต่ำ คนที่กระด้างเย่อหยิ่ง ย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำ ผลกรรมที่ทำให้ไม่ฉลาด คนที่ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถาม ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรมีโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรสมควรเสพ อะไรไม่สมควรเสพ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีปัญญาทราม เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็หลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ดีกันนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ผลกรรมบางทีก็ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ทำชาตินี้ เจอชาตินี้ก็เห็นกันบ่อยไป เคราะห์กรรมของการผิดศีลข้อที่ห้า แค่ดื่มน้ำเมาก็บาปได้ เชื่อกันว่าพุทธศาสนิกชนทุกคน รู้จักและเข้าใจศีลห้ากันดีอยู่แล้ว ศีลห้าคือศีลขั้นพื้นฐานที่มนุษย์เราทุกคน ควรจะรักษาไว้ให้ได้ เพราะการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด และไม่เสพสุรายาเมานั้น เป็นข้อปฏิบัติสำหรับการควบคุมกาย วาจาและใจ ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ให้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นคนที่มีมนุษยธรรม นอกจากนี้ ศีลยังมีความสำคัญต่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคม เพราะหากทุกคนไม่มีศีล ก็จะอยู่ร่วมกันแบบไร้มนุษยธรรม ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ดังนั้นการมีศีล การรักษาศีล จึงเป็นเหมือนระบบควบคุม และขัดเกลาพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต และการกระทำของผู้คนในสังคม เป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญของชาวพุทธ ตามหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เริ่มจากศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งถ้าหากไม่มีศีล ก็ยากจะมีสมาธิ จนทำให้เกิดปัญญาได้ ดังนั้นค่ะการรักษาศีลให้ครบทั้งห้าข้อ จึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่หากถามว่าผิดข้อไหนอันตรายที่สุด หลายคนนึกไม่ออก ว่าหากผิดศีลข้อที่ห้า ซึ่งก็คือห้ามดื่มสุราเสพยาเสพติด และของมึนเมาทุกประเภท ซึ่งการผิดศีลข้อนี้เป็นข้อที่อันตรายที่สุด และบาปหนักที่สุดด้วย เพราะสุราทำให้ขาดสติ จนเกิดความประมาท และนำพาไปสู่ความเสื่อม จนสามารถทำให้ศีลข้ออื่นๆก็ขาดไปด้วย แต่อย่าลืมว่าศีลคือเจตนา ดังนั้นสิ่งสำคัญจึงอยู่ที่เจตนา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของการดื่ม การอ้างว่านิดเดียวไม่เป็นไร หรือไม่เมาก็ไม่บาป จึงเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ การจะผิดศีลข้อนี้ต้องประกอบด้วยสิ่งที่ดื่มเป็นสุรา ของมึนเมายาเสพติด โดยเราจะมีจิตคิดจะดื่มพยายามที่จะดื่ม และสิ่งนั้นได้ล่วงพ้นลำคอไปแล้ว จึงจะถือว่าเป็นการล่วงศีล แสดงว่าจิตของเราเป็นอกุศล ซึ่งพอจิตเป็นอกุศลแล้ว เราก็จะขาดสติ ไม่ว่าดื่มมากหรือน้อยก็ตาม แน่นอนว่าการผิดศีลย่อมต้องเกิดผลกรรม และกรรมที่เกิดจากการผิดศีลข้อห้า บางคนอาจเห็นผลกรรมกันในชาตินี้ แต่บางคนก็อาจได้รับผลกรรมในชาติหน้า ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนเป็นสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสไปว่า ผลแห่งการดื่มน้ำเมาอย่างเบาที่สุด ยังทำให้เป็นบ้าไปได้ ย่อมไม่แปลกที่จะเกิดผลกรรมอื่นๆตามมา โดยผู้ที่ผิดศีลข้อที่ห้า มักจะมีสติปัญญาไม่ดีขี้หลงขี้ลืม เรียนไม่เก่ง อ่านหนังสือไม่จำ อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ ตอนเกิดมาก็มักเกิดในตระกูลที่โง่เขลา เต็มไปด้วยความอบาย ถ้าหากมีกรรมหนัก ก็อาจถึงขั้นปัญญาอ่อนหรือเป็นโรคทางปัญญา และหากมีลูกหลาน ก็มักจะเป็นคนสำมะเลเทเมาหรือติดยาเสพติด ที่สำคัญที่สุดคือการดื่มสุราของมึนเมา หรือยาเสพติด มักเป็นต้นเหตุของการผิดศีลข้ออื่นๆ และนำไปสู่การขาดสติอย่างรุนแรง เนื่องจากจะผิดศีลแล้ว ยังอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตามมาด้วย ดังนั้นถ้าเรารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม มีสติกับทุกการกระทำ ความหายนะต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทุกวันนี้เรื่องราวของการนอกใจ มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทางเรื่องสามีไปมีเมียน้อย แอบไปมีกิ๊ก แม้กระทั่งแอบเลี้ยงเด็กสาวที่เป็นข่าวให้เห็นตามสื่อกันอยู่บ่อยๆ บางคนก็เห็นกันจนรู้สึกชิน และชากันไปเสียแล้ว ซึ่งปัญหาเหล่านี้แหละ ที่จะนำมาสู่ปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวม ในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาของการหย่าร้าง ปัญหาเด็กกำพร้า ทำให้เด็กมีปัญหา นอกจากนั้นแล้วการประพฤติผิดในกาม ยังถือเป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าสามีที่นอกใจ จะได้รับผลกรรมอะไรในชาตินี้และชาติหน้า จากศีลข้อห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดปด รวมถึงพูดส่อเสียดยุแยงคำหยาบ และข้อห้าไม่ดื่มสุรา สิ่งข้อสามกาเมสุมิจฉาจาร หมายถึงการละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การที่จะผิดศีลข้อสามหรือศีลในข้อนี้ขาดนั้น เราวัดจากองค์ประกอบสี่ต่อไปนี้ หนึ่ง หญิงหรือชายที่ไม่ควรละเมิด สอง มีจิตคิดจะเสพเมถุนหรือเสพกาม สาม ประกอบกิจในการเสพเมถุน กอดจูบลูบคลำ และสี่ ยังอวัยวะเพศให้ถึงกัน เมื่อดำเนินการครบองค์ประกอบดังกล่าว ศีลข้อสามนั้นก็ได้ขาดทันที โดยส่วนใหญ่การกระทำผิดในข้อนี้ คนส่วนมากมักจะนึกถึงการประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณี อันเป็นการกระทำลามก ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียน นั้นคือการทำผิดลูกเมียเขา ซึ่งเป็นความประพฤติที่สังคมทั่วไปไม่ยอมรับ ผู้ที่กระทำจึงต้องมีพฤติกรรมที่ปิดบังและซ่อนเร้น ผลที่อาจจะได้รับในชาตินี้ คือโรคภัยมาเยือน การมักมากในกามทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อีกทั้งความเครียดจากการที่ต้องสับรางโกหกหลอกลวง ยังจะส่งผลร้ายต่อชีวิตร่างกายและสมองอีกด้วย สอง พลัดพรากจากคนที่รักจริง ด้วยความที่เป็นคนหลอกลวงไม่จริงใจ สุดท้ายก็จะทำให้คนที่รักจริงค่อยๆตีจาก ทิ้งให้ฝ่ายสามีที่นอกใจ ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเดียวดาย แม้ในวันที่ต้องการคนดูแลมากที่สุด สาม อาจถูกปองร้ายจากผู้อื่น เพราะการกระทำที่แย่ๆ ที่เคยทำไว้กับคนอื่น จึงไม่แปลกเลยที่มักจะโดนปองร้าย จากผู้คนที่เคยถูกทำร้ายมาก่อน สี่ หากมีลูก ลูกจะไม่เชื่อฟัง ด้วยความที่ลูกได้เห็นตัวอย่างที่ไม่ดี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นคนดื้อรั้นทำตัวก้าวร้าว และไม่ให้ความเคารพ ห้า ชีวิตไม่รุ่งเรือง ยามที่มีปัญหามักจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่หนำซ้ำยังอาจโดนเมียน้อยหลอก แล้วก็หนีหายไป นอกจากนั้นการผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการโกหกหลอกลวงคนที่ตัวเองรัก ก็จะส่งผลให้ถูกจับผิด ในเรื่องอื่นๆพูดสิ่งใดก็ไม่น่าเชื่อถือ เจ้านายหรือลูกน้องหมดความศรัทธา แม้แต่คนรอบข้างก็ไม่อยากจะเชื่อใจ ผลกรรมที่อาจจะได้รับในชาติหน้า มีผู้เกลียดชังมาก เพราะการกระทำที่ผิดลูกเมียเขา ย่อมสร้างความโกรธแค้นให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง กับผู้เสียหายผลที่ได้รับ มีศัตรูและมีคนเกลียดชังมาก ในข้อนี้ทุกคนก็ต้องเคยประสบมา แต่อาจเป็นเพียงเศษกรรม เช่นเวลาที่มีเรื่องขัดใจกับใคร และมีการโต้เถียง ทำให้มองหน้ากันไม่ได้ หรือบางคนอาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ไม่เป็นที่สบอารมณ์ของลูกน้อง มีผู้คิดปองร้าย เพราะได้เคยสร้างศัตรู สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่น ตัวอย่างเช่นนักเรียนบางคนเรียบร้อย ไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร แต่ถูกนักเรียนโรงเรียนอื่นรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ อันนี้ผลที่เขาถูกทำร้าย ก็เพราะอดีตชาติเคยทำบาปข้อกาเมสุมิจฉาจาร และที่ต้องบาดเจ็บ ก็เพราะได้เคยทำปาณาติบาตมานั่นเอง แม้กระทั่งสามีภรรยาที่มีเรื่องกระหองระแหงกัน การใช้สายตาและคำพูดทำร้ายจิตใจกัน ก็ถือว่าเป็นผลของการกระทำอกุศล ในข้อนี้เช่นเดียวกัน การขัดสนทรัพย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่ความฝืดเคือง เงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง ดังที่เราได้เห็นบางคน ต้องเข้าโรงรับจำนำประจำ เพราะอดีตได้สร้างความไม่รู้จักพอนั่นเอง เกิดความอดอยากยากจน เพราะการประพฤติผิดในกามหรือการล่วงประเวณีนั้น เป็นการกระทำที่ตนเองเป็นผู้ไม่รู้จักพอ ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ คือสามีภรรยาของตนเอง แล้วก็ยังไปเบียดเบียนผู้อื่น จึงเป็นการสร้างทางให้ตนเองต้องอดอยากยากจน การได้เกิดเป็นหญิง เพราะการกระทำอกุศลกรรมบทในข้อนี้ จะเป็นไปแบบปิดบังซ่อนเร้น ไม่กล้าเปิดเผย การกระทำที่ต้องหลบหลีกเช่นนี้ จัดเป็นอำนาจอ่อนแบบที่เรียกว่าสสังขาริก อันจะนำไปเกิดเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่มีความลำบากมากกว่าผู้ชาย มีความอับอายในบางสิ่งบางอย่างมากกว่า มีเรื่องที่ต้องปกปิดมากกว่านั่นเอง การได้เกิดเป็นกระเทย ซึ่งเป็นเพศที่สังคมส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกาเมสุมิจฉาจารที่สังคมไม่ยอมรับนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นชายก็จะเกิดในตระกูลต่ำ เพราะในขณะที่ตาย จิตจับอารมณ์ที่ดีและเป็นอำนาจของอสังขาริก คืออำนาจที่เด็ดเดี่ยวทำให้เกิดเป็นผู้ชาย แต่เหตุที่เคยประพฤติผิดในกามที่ยังให้ผลอยู่ จึงต้องเกิดในตระกูลต่ำ และยังมีผลทำให้ขัดสนทรัพย์ และความอดอยากยากจนก็ตามมา การได้รับความอับอายอยู่เสมอ คือเป็นคนเปิ่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่ขบขัน พฤติกรรมที่แสดงออกไปจึงทำให้ตนเองต้องอับอาย เพราะเหตุที่เคยสร้างความอับอายไว้ให้ผู้อื่นนั่นเอง เกิดมาร่างกายไม่สมประกอบ คือพิการ หรือเป็นผู้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ผิดแผกแตกต่างไปจากคนอื่น เช่นมีความผิดปกติของอวัยวะบางส่วน อาจจะโตหรือเล็กผิดไปจากธรรมดา เคยมีข่าวว่าหญิงคนหนึ่ง มีอวัยวะเพศใหญ่โตผิดปกติ มีคนแห่กันไปดูมากมาย เพราะมีร่างกายไม่สมประกอบ ซึ่งอาจทำให้ต้องได้รับความอับอายตามมา ทั้งนี้เพราะอดีตชาติได้เคยล่วงเกินร่างกายของผู้อื่นนั่นเอง เกิดมามากด้วยความวิตกกังวล เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกรรมที่ต้องปกปิด กลัวว่าใครจะรู้เรื่องราวที่ตนเองกระทำมา จึงทำให้เกิดมาต้องเป็นคนที่มีแต่ความวิตกกังวล บางคนเมื่อมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบงานชิ้นหนึ่ง ก็มีแต่ความวิตกอยู่ตลอดเวลา จนงานนั้นสำเร็จบางคน พอใกล้สอบก็เกิดอาการท้องเสียบ้าง ปวดท้องบ้าง แต่เมื่อสอบเสร็จอาการปวดท้องนั้นก็หายไป สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลของความเครียด หรือความวิตกกังวลนั่นเอง เกิดมาพลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก เพราะได้เคยกระทำพฤติกรรม ที่เหมือนกับการไปพรากผู้เป็นที่รักของบุคคลอื่น หรือผู้ที่มีเจ้าของ จึงทำให้ได้รับผลต้องสูญเสีย หรือพลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก อย่างเช่นสามีภรรยาที่เคยรักกัน แต่ต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน จนต้องเลิกร้างไปในที่สุด หรือหนุ่มสาวที่ต้องอกหัก และแม้กระทั่งเด็กที่ต้องกำพร้าขาดพ่อขาดแม่ ล้วนเป็นผลจากการทำผิดกาเมสุมิจฉาจารทั้งสิ้น ถึงอย่างไรก็ดี หากทำผิดข้อนี้หนักมากๆ ก็แน่นอนตกนรก หากตกนรกแล้ว ยังเหลือเศษกรรม เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็จะไม่สมหวังในความรัก ต้องเผชิญกับความพลัดพรากต่อไป